สวัสดีครับผม มีพ่อกัน ช่องบ่าวโยอินดี้ครับ วันนี้ เราหาหมิมครับ หาหมิมหาเผิง ครับ ป่ายุค่าครับ โอ้หมันมาเนาะครับวันนี้ ครับ บรรยากาศครับ <laughs> ไม่ได้ตามตัวตามอย่างนะครับมาหาเลยครับหาสดๆเลยครับ เขาป่าก็หาเลยครับ <laughs> ใช่ครับ ใช่ครับว่าทีมงาน ไอ้หน่อยอินดี้เป็นพ่อแล้วครับฟังดิ
งาม
ใช่ครับ
พ่อกับบ่ได้ไงที่เพิ่นเด็ก
โอ้ โอ้
ก็มันโผล่นี่อยู่น่ะ
ไป
นี่
โอ้สวยครับสวย
งามเลย
โอ้ นี่ครับ โอ้โห ลบหลีอยู่กลางป่ากลางดงครับนี่ครับไอ้หน่อยอินดี้ครับพันนั่น
ขอมากครับไปขางพ่วนน้ำเพิ่นนี่
พันออด โอ้อยู่จนงาใต้เลย
เอาผู้ใดไปเอา
ไปเอา ตัวบ่
ไอ้วัดไอ้วัด
ให้ก็ได้ทายเลย
นี่ครับ พันออดครับพันออด <laughs>
นี่ครับปลาหกปลาแต่ตัวนี้
เออ
ปลาแต่ดิเนาะ
โอ้สวยอยู่ครับ
ต้องมาลุ้นเหมือนเดิมครับหัวน้ำแต่ว่าเห็นด่างอะงามอยู่ แต่ว่ามาลุ้นหัวครับ เอ้ยเจ้าก็เป่าไฟออกดีแต่ว่า เปิดเป่าไว้นะเขาจะคู่ข้อ อื
<laughs>
มเริ่มไปแล้วครับบัดนี้ ย้อนเสียงเนาะ
เอาเอาเอา สุดเลย
เอ็น
แต่เลยเขาเกิดหนีไปแล้ว <laughs> เอาครับ
ไอ้ท้ายโทรศัพท์กล่องที่สั้นให้ด้วยครับ
มืดมั่วเลย <laughs> มืดเนื้อย้อนแสงนะ พึ่งท้ายถ้ำครับ
อื
อืม
มสวยงามครับผม เอาหัวปิดอีกแล้ว
นี่ครับ
โอ้ยน้อยเนียนใน
สวยงามครับ
บ่แม่นหั่งเผิงเว้ยเฮ็ดย้อนลงใต้
จิ๋วแต่แจ๋วครับ
น้อยน้อยน้อยเนียนในแห้งเลย
นะครับ
ครับผม
เก็บก่อนครับ
โอเคครับ หาต่อเลยครับผม
จะได้ก็
ไปครับ
ฝากรับชมด้วยนะครับ ฝากกดซับตะไคร้กดหยังนะครับติดตามเป็นกำลังใจ <laughs> บ่าวโยอินดี้ครับไอ้น้อยอินดี้ครับ
พ่ออีกแล้วครับข้างหนึง
น่ะ
นั่นข้างๆ
เจออีกแล้ว
ไปล่ะ
เจออีกแล้ว
นั่นดิ
โอ้
โอ
แต่มัน้ส้นดวงหันนี่
เอาครับ
สองห้างครับป้านี่ครับ
สวัสดีครับผม
มันลงเป็นกลุ่มครับ
ปลาแต่ตัวนี้ <laughs> โอ้
ขอครับตรงให้หน่อยที่ดีที่เราครับ เห็นอีกแล้วครับท่านนี่
ว่าปิดคลิปไปได้นี่
เฮ้ยหัวง่ายไหมครับนี่
โอ้ ผมกำลังสิปิดคลิปครับเจออีกครับโอ้นี่ไงพวกเราครับ
จัดครับท่าน
สุดยอดครับ สวยครับ รับชมต่อเลยครับ <laughs> มาด มาด เอ
โอ้
อ
สวยงามแห่งเขาอยู่ครับ
มาแบบบ่ได้นัดหมายนะครับนี่
นี่สวยงาม
บ่ได้ตามโต้ตามอย่างเลยเข่าปลามา วันนี้นะครับมือมันแล้วครับ โอ้ สุดยอดครับ
นี่บ่ไรหรอก
อุ้ยนี่
ไม่แก่งเสร็จแล้ว
นี่ปิด
โอ้มี
สวยงามครับ
โอ้ย
โอ้
งามแห้งว่ะ
อูปลานี่สมบูรณ์ครับ เจ็
งามเนาะ
สปีใหม่นะครับนี่ยังยังมีอยู่ครับเนาะอู้
โอ้ยหั่ง มีมีน้ำอยู่แต่สิไปทางเขาแล้วเนาะ
น้ำสวยครับน้ำสวยอยู่สวยอยู่
เนาะ ต่ำเลย
สวยอยู่
เจ้าหัวน้ำ โอ้โห
แกแต่ว่า
ขนาดดำเลยเนี่ย
แกแต่ว่ายังโอ้ไฟเกินร้อยครับ <laughs>
สวยงามเลยครับ
สวยงามครับ แกบ้างครับ แกก็ฝากรับชมฝากติดตามกดรับกด subscribe กดยังนะครับบ่าวน้อยอินดี้ครับไอโยครับบ่าวโยบ่าวโยครับ ครับผม ไปครับ
งามแห้งหน่อยอ่อน